สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูผัดกะเพราหน่อไม้ดองครับ สูตรนี้ใครชอบทานหน่อไม้ดองไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าทำง่ายเผ็ดร้อนถึงเครื่องแล้วก็หอมหน่อไม้ดองด้วยครับโปะไปบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้บอกเลยว่ามีเบิ้ลข้าวแน่นอนครับ สูตรนี้เราใช้หน่อไม้ที่เราดองเองทำให้เนื้อกรอบไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปด้วยครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นแรกเรานำหน่อไม้ดองมาล้างน้ำเปล่า1น้ำจากนั้นเราก็นำมาต้มในน้ำเดือดอีก1น้ำครับต้มประมาณ 5-10 นาทีให้หน่อไม้ดองสุกก็เป็นอันใช้ได้ครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยครับหน่อไม้ดองสูตรนี้เราทำเองก็จะไม่เปรี้ยวเกินไปแล้วก็จะไม่เค็มเกินไปจะได้หน่อไม้ดองขาวๆแบบนี้เลยครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นปีหน่อไม้ก็ไม่ดำคล้ำสีก็จะขาวสวยสดแบบนี้เลยครับแล้วที่สำคัญกลิ่นก็ไม่แรงเนื้อก็กรอบอร่อยเหมือนทำใหม่ๆแบบนี้เลยครับถ้าใครอยากได้วิธีการทำหน่อไม้ดองสามารถคลิกลิงก์ด้านบนที่ Daddy ให้ไว้ได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นหมูสับ400 กรัม หน่อไม้ดองต้มสุก400 กรัม ใบกะเพรา1ถ้วยใหญ่ๆพริกแกงเผ็ดแบบบดหยาบ3ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชาแล้วก็พริกจินดาเขียวแดงซอยอีกประมาณ1ถ้วยครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราใส่น้ำมันลงในกระทะสักเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราใส่พริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับ วันนี้เราใช้พริกแกงแบบบดหยาบนะครับเนื้อสัมผัสก็จะเหมือนเราโขลกพริกแกงเองเลยนะครับแล้วก็ได้ความหอมเพิ่มมากกว่าเดิมเลยครับ พอพริกแกงส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็นำหมูสับไปผัดกับพริกแกงให้หอมเลยครับ พยายามขยี้หมูอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ดองต้มสุกลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดหน่อไม้ดองกับหมูให้เข้ากันครับ หน่อไม้ดองของเราเนี่ยสุกแล้วนะครับเราก็จะใช้เวลาผัดแค่แป๊บเดียวครับ พอหมูกับหน่อไม้ดองเข้ากันดีแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยครับ อย่างแรกเราก็ใส่ซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสแล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกจินดาเขียวแดงซอยครับ จากนั้นเราก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับเพื่อนๆต้องชิมหน่อไม้ดองของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเค็มมากน้อยแค่ไหนเราก็อาจจะลดเครื่องปรุงตรงนี้ได้ครับ พอได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็ประโคมใส่ใบกะเพราลงไปเยอะๆเลยครับ ตัวใบกะเพรานอกจากจะให้ความหอมแล้วก็ยังเพิ่มความเผ็ดร้อนทำให้ผัดหน่อไม้ดองเนี่ยอร่อยขึ้นมากๆเลยครับถ้ากะเพราของใครมีดอกอ่อนๆแบบนี้ใส่ลงไปด้วยเลยนะครับยิ่งหอมยิ่งเผ็ดร้อนเลยครับผัดต่อไปอีกสักครู่หนึ่งให้ใบกะเพราส่งกลิ่นหอมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเตรียมตักไปโปะข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้ดองครับเป็นเมนูที่ daddy ชอบมากๆเป็นพิเศษเลยนะครับยิ่งเป็นหน่อไม้ดองที่เราทำเองด้วยยิ่งรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อร่อยมากกว่าเดิมด้วยครับเพราะว่ามันจะไม่เปรี้ยวเกินไปแล้วก็จะไม่เค็มเกินไปแถมกลิ่นก็ไม่แรงด้วยครับแล้วที่สำคัญเนื้อกรอบมันทำใหม่ๆเลยครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ